ผู้ทำสงฆ์หมู่เดียวให้แตกแยกเป็นสองนิกาย หรือเรียกด้วยภาษาปฏิเสธว่านิกาย ซึ่งนิแปลว่าไม่ และคำว่ากายที่อาตมากำลังสาธยายอยู่อย่างสำคัญนี้ ผู้ยังเข้าใจไม่ได้ถ้วนรอบครบครันละเอียดละออพอ ก็รู้จักรู้แจ้งรู้จริงถูกต้องถ่องแท้ไม่ได้ง่ายๆแน่นอน ผู้เข้าใจกายอย่างสัมมาทิฏฐิเพียงพอ จึงจะสามารถเข้าใจความเป็นนิกายได้ถูกต้องถ่องแท้ นิกายคำนี้เกิดจากคนที่มิจฉาทิฏฐิในความเป็นกายนี่เอง เริ่มตั้งแต่ไม่พ้นสักกายทิฏฐิสังโยชน์ทีเดียว เป็นเหตุหลักให้คนร่วมกัน พากันทำคณะสงฆ์แตกแยกออกเป็นนิกายสำเร็จ ทั้งๆที่คนเหล่านั้นไม่มีเจตนากันด้วยซ้ำ ที่จะให้เกิดนิกาย เพราะรู้ดีว่าถ้าใครผู้ใดทำให้สงฆ์แตกเป็นนิกาย มันเป็นอนันตริยกรรมเชียวนะ พวกที่หลับตาปฏิบัติจึงคือผู้เริ่มทำนิกาย สามร้อยหกสิบ เหตุเพราะมิจฉาทิฏฐิคำว่ากายเป็นจุดเริ่ม แต่เพราะเป็นผู้ไม่มีปฏิภาณปัญญาเพียงพอที่จะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงกายนี้แหละ เป็นจุดสำคัญยิ่งยอด จึงยังกำหนดหมาย สัญญา ความเป็นสงฆ์ หมู่ อันมีกาย หมู่ ที่ต่างกันตามภาวะจริงนั้นไม่ถูกต้องถ่องแท้ จึงเป็นคนผู้มีกายต่างกัน และมีสัญญาต่างกันอยู่ ก็เป็นผู้มิจฉาทิฏฐิตามวิญญาณฐิติข้อที่หนึ่งจริงๆ ผู้มิจฉาทิฏฐิในข้อที่หนึ่งนี้ จึงเป็นคนผู้มิจฉาทิฏฐิครบถ้วนบริบูรณ์ในความไม่รู้ อวิชชา อยู่สมบูรณ์แบบ ผู้สัมมาทิฏฐิครบสูงสุดจึงจะเป็นผู้ที่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงสงฆ์หมู่บุคคลที่มีทั้งกาย คือรูปและนามอย่างเดียวกัน และมีสัญญาการกำหนดหมายอะไรทั้งหลายต่างๆได้ทุกสภาวะธรรมอย่างเดียวกัน ก็ครบตามวิญญาณฐิติทั้งสี่ข้อต้น แล้วคนผู้เป็นอริยะจึงจะกำหนดหมายรู้อรูปต่อจากนี้ถูกต้องถ่องแท้ตามความจริงที่มันมีจริง เป็นหนึ่งเดียวกันตรงกันหมด จึงจะเป็นอรหันต์ทุกองค์ ส่วนผู้ที่มิจฉาทิฏฐินั้น เริ่มจากกายภายนอก เขาก็มิจฉาทิฏฐิแล้ว แค่รูปหยาบขั้นกามเขาก็หลงผิด ยังไม่เริ่มกายที่เป็นลำดับต้นเลย เขาก็ผิดไปตั้งแต่เริ่ม เช่น ผู้ที่ยังหลับตาปฏิบัติก็ปิดตาไม่เห็นกายภายนอกแล้วอยู่ตรงๆ ก็เป็นคนไม่มีกาย จึงคือผู้เป็นนิกายกันเห็นได้ง่ายๆแล้ว ตื้นๆกันอยู่แท้เช่นนี้เอง เพราะคำว่านิกายแปลว่าไม่มีกายที่เขาทำเอง เขาหลับตาไปแล้ว กายภายนอกก็ไม่มีแล้ว กายนั้นไม่ขาดสอง ต้องมีพร้อมภายนอกภายใน มีแค่อย่างเดียวผิดจากความเป็นกายแล้วนะ เริ่มความเป็นกายผิดลำดับมิจฉาทิฐิไปแล้ว ผู้สัมมาทิฏฐิย่อมมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงง่ายๆ แต่ผู้หลงมิจฉาทิฏฐิที่ไปเชื่อผิดๆแล้วยึดเอาการหลับตาปฏิบัติจึงได้ชื่อว่าผู้เป็นนิกายก็เป็นเดียรถีย์แล้วในตัว คือทั้งหลงผิดและทั้งปฏิบัติผิดในความเป็นกาย มันก็ได้แต่มิจฉามรรคมิจฉาผลที่ไม่มีกายยิ่งยิ่งขึ้น หนักขึ้นหนักขึ้น หรือยิ่งมีกายที่เปล่าดาย คือไปโง่งมงายอยู่กับกายสาม ได้แก่ นิรมานกาย สัมโภคกาย อธิสมานกาย มันแค่ในห้วงคิดของตนเฉพาะตนเอง เพ้อเพ้อพกพกลมลมแล้งแล้ง กันไปอยู่ในภวังค์ของตนเท่านั้นเองไปตลอดกาล มันเป็นแค่สัมภเวสีที่ไม่มีวิญญาณฐิติอยู่ตรงๆ นั่นคือคนผู้นี้จะรู้ก็ไม่ได้ จะมีก็ไม่มี เมื่อไม่ได้จึงไม่มีอะไรจะมี ก็เป็นคนโมฆะเต็มเทวะบริบูรณ์ คนผู้นี้จึง หนึ่ง เข้าใจกายผิด และ สอง ทำกายก็ผิด เหตุ เพราะมิจฉาทิฐิคำว่ากายนี้เองเป็นจุดเริ่มต้น ก็เป็นคนสูญเปล่า เป็นนิกายที่โมฆะสนิทสุดๆ ทั้งรู้ก็ไม่ได้ และทั้งมีอะไรก็ไม่มีสักอย่าง มันจึงสูญเปล่าที่เปล่าดายครบภาวะสองจริงๆ ชะนี้คือ นิกายที่ผู้ทำนิกายเองแท้ๆ แต่ตนไม่รู้คือโง่ และทั้งไม่ได้ ไม่เป็น ไม่มีอะไรเลยครบสองภาวะ มันอะไรก็ไม่สักอย่าง ทั้งนามกับทั้งรูป หรือทั้งโลกกับทั้งอัตตา ทั้งกายทั้งจิต ทั้งชีวะ ทั้งไม่ชีวะ ไปยันใหญ่ หรือทั้งไม่ว่าภาวะอันเป็นเทวะทุกสภาพ นั่นคือเทวนิยมที่ทั้งลึกลับในเทวะด้วย ทั้งไม่มีวิธีปฏิบัติที่ลืมตา รู้จักรู้แจ้งรู้จริง รู้จบในเทวะด้วย ผู้หลับตาปฏิบัติหรือเทวนิยมผู้มีพระเจ้าที่ลึกลับในเทวะอยู่ จึงเป็นนิกายสนิทครบภาวะสองทั้งนั้นทั้งสิ้นไปกับชีวิตที่เกิดมาทั้งไม่รู้และทั้งไม่มีอะไรเลย กายภายนอก ตนก็ไม่มีรู้ได้ด้วยตนเลย กายภายใน ใครๆก็รู้กับตัวเองไม่ได้เลย เกิดมามีชีวิตแล้วตายไปสูญเปล่าแท้ แต่ได้โง่คือไม่รู้เป็นอวิชชา ยิ่งยิ่งหนักหนาสาหัสเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใส่อาสวะของตน สะสมในอัตตาของตนติดไปภพหน้าอีก เริ่มตั้งแต่กายก็ยังมิจฉาทิฏฐิอวิชชาติดตัวไป สามร้อยหกสิบเอ็ด ผู้มีสัมมาทิฏฐิในกายจึงจะหมดสิ้นอาสวะได้ ดังนั้นคนผู้ใดที่ยังมิจฉาทิฏฐิในคำว่ากายอยู่จริงก็จะยังเข้าใจความเป็นชีวิตไม่ได้จริง จึงจะมีความรู้ในธรรมนิยามห้าที่มีความเป็นอุตุก็รู้ไม่ได้จริงทั้งความมีชีวิตพืชก็รู้ไม่ได้และความมีชีวิตสัตว์กระทั่งความมีชีวิตของคนก็รู้ไม่ได้จริง จึงจะเป็นผู้กระทำกรรมโดยเฉพาะทำใจในใจมนสิกโรติตามกรรมนิยามให้เป็นธรรมนิยามที่สิ้นอาสวะคือดับอาสวะให้หมดสิ้นไม่ได้แน่นอน กายก็แปลว่าหมู่สงฆ์ก็แปลว่าหมู่ที่มีในสำคัญแตกต่างกันอยู่อย่างสุขุมละเอียดซับซ้อนยิ่ง ภาวะของสงฆ์นั้นอันหมายเอาหมู่ของตัวบุคคลที่เป็นนักบวชเท่านั้น สงฆ์จึงไม่ใช่ตัวตนที่เป็นชาวพุทธทั้งหลาย ชาวพุทธทั้งหลายคือคนที่นับถือพุทธศาสนาก็มีชื่อเท่านั้นที่เป็นพุทธร่วมกันเรียกว่าพุทธศาสนิกชน ความเป็นกายหมายเอาความเป็นหมู่ที่เป็นองค์ประชุมกันอยู่ของส่วนที่มีรูปภายนอกกับจิตภายในที่เป็นสังวาสคือร่วมกันเป็นเครื่องบ่งชี้ความเป็นหมู่กันอย่างชัดเจนถูกต้องถ่องแท้ ถ้าแม้นใครใดยังมีปัญญาไม่ชัดเจนถ่องแท้กันอยู่เพราะยังสับสนยังเบลอเบลอยังรู้จักรู้แจ้งรู้จริงไม่คมแม่นตรงถูกต้องท่องแท้ในความเป็นกายได้ก็ดับอาสวะไม่ได้ ผู้ทำกายทำจิตนั้นจึงมีได้ทั้งร่วมกันทั้งไม่ร่วมกันมากมายหลากหลายชั้นเชิงซับซ้อนยิ่งนัก สังวาสมีห้าประการคือ หนึ่ง พุทธสังวาสนั้นเป็นพุทธที่มีกายมีจิตร่วมกันหรือไม่ร่วมกันอย่างไร สอง นิกายในศาสนาต่างๆคืออย่างไร สาม สมานสังวาสของพุทธคือกายอย่างไร สี่ นานาสังวาสของพุทธคือกายอย่างไร ห้า อสังวาสของพุทธคือกายอย่างไร ผู้รู้จักรู้แจ้งรู้จริงได้ก็ต้องมีสัมมาทิฏฐิบริบูรณ์ครบถึงขั้นปัญญาแปด สามารถกำหนดรู้กายนี้เองด้วยสัญญาของตนในขณะที่มีวิญญาณฐิติครบถ้วนทั้งวิญญาณฐิติเจ็ด วิญญาณฐิติคือคนผู้มีที่ตั้งฐิติภาวะสองของตน คือมีตากับรูป หูกับเสียง จมูกกับกลิ่น ลิ้นกับรส โผฏฐัพพะภายนอกกับภายในจิตสัมผัสกันเป็นกายมาตลอดภายนอก และมานายตนะกับธรรมายตนะอันเป็นภายในเป็นที่สุด อยู่ในปัจจุบันชาติ ทิฏฐการนั้นหลัดหลัดตรงตรงทนโท ยืนยันกันกับคนผู้อื่นได้ทีเดียว จึงจะสามารถมีสัมมาทิฏฐิในกายอย่างเดียวกัน กับสัญญาอย่างเดียวกัน ตรวจสอบด้วยวิญญาณฐิติเจ็ด ว่าหมดสิ้นอาสวะแล้วมีภาวะสอง คือกายกับสัญญา ยืนยันได้จริงถึงขั้นผ่านกายภายนอกทั้งหมด และผ่านจิตทั้งหมดไปถึงอรูป ที่มีทั้งอากาสานัญจายตนะ คือภาวะรูปที่ถูกรู้เป็นที่สุด กับวิญญาณัญจายตนะ คือภาวะนามตัวเราเองเป็นผู้รู้ และอากินจัญญายตนะ คือความไม่มีกิเลสาสวะเหลืออยู่ แม้แต่นิดน้อยในจิตของเรา ก็ต้องรู้จักรู้แจ้งรู้จริงด้วยกายที่ใช้สัญญาเป็นตัวกำหนดรู้รอบถ้วนไปทั่วทั้งหมดได้ว่า อาสวะดับสิ้นแล้วบริบูรณ์ จึงจะจบกิจได้สำเร็จสมบูรณ์จบครบถึงอากินจัญญายตนะ สามร้อยหกสิบสอง กายจึงสำคัญสุดๆที่จะทำอากินจัญญายตนะ ผู้ยังมิจฉาทิฐิในความเป็นกายนั้นหมดสิทธิ์ที่จะบรรลุธรรมเป็นอารยธรรมที่เป็นโลกุตระของพุทธ เพราะจะหมดสิทธิ์ที่จะทำใจในใจมนสิกโรติของตนให้บรรลุที่สุดถึงขั้นอากินจัญญายตนะ อากินจัญญายตนะนี้เป็นอายตนะขั้นสูงสุดของฌานวิสัยที่ผู้ศึกษาศาสนาพุทธจะต้องสัมมาทิฏฐิจริงๆ จึงจะปฏิบัติให้สัมมาปฏิบัติ สัมมาปฏิเวทได้สำเร็จครบถ้วนรู้จักรู้แจ้งรู้จริงในวิญญาณฐิติเจ็ด ผู้ไม่สัมมาทิฏฐิคือมิจฉาทิฏฐิอยู่ตั้งแต่ความเป็นกายอันเป็นเบื้องต้นแห่งการเรียนรู้ปฏิบัติธรรมของพุทธ ผู้นั้นจึงปิดประตูบรรลุโลกุตตรธรรมของพุทธเด็ดขาด หลับตาปฏิบัตินั้นมิจฉาทิฏฐิความเป็นกายแล้ว ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงต้องมีสักกายทิฏฐิสังโยชน์เป็นข้อแรกข้อต้นที่จะต้องมีความรู้ความเห็น ทิฏฐิหรือความเข้าใจ ทิฏฐิให้สัมมาทิฏฐิก่อนใดอื่น จึงจะศึกษาความเป็นพุทธศาสนาได้สำเร็จมรรคผล ยิ่งจะเป็นภิกษุหรือผู้บวชเข้ามาเป็นคนที่จะเดินทางไปบรรลุนิพพานกัน ก็ยิ่งจะต้องแยกกายแยกจิตออก ให้รู้จักรู้แจ้งรู้จริงด้วยปัญญาว่า อย่างไรเป็นอุตุนิยาม อย่างไรเป็นพีชนิยาม อย่างไรเป็นจิตนิยาม อย่างไรเป็นกรรมนิยาม อย่างไรเป็นธรรมนิยามกันแท้